สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูหยกนะคะ สอนวิชาการงานอาชีพในสัปดาห์ที่สอง เราจะเรียนเรื่องประโยชน์ของการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวค่ะ หนังสือการงานยังใช้เล่มเดิมนะคะเด็กๆ เล่มที่อยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ ในภาพนะคะบนหน้าจอนี้มีสองภาพนะคะ คือภาพแรก เด็กผู้หญิงนะคะกำลังเก็บของเล่นอยู่ค่ะ ภาพที่สองเป็นเด็กผู้หญิงกำลังเก็บอุปกรณ์การเรียน งานบ้านนะคะที่เด็กๆสามารถช่วยปกครองทำได้มีอะไรบ้างคะ ครูหยกจะยกตัวอย่างให้นะคะเด็กๆ เช่น ทิ้งขยะช่วยคุณพ่อคุณแม่กรอกน้ำ หรือว่าล้างจานนะคะ ต่อไป การจัดเก็บของในภาพเป็นสิ่งที่นักเรียนควรทำหรือไม่อย่างไรคะ การจัดเก็บของในภาพนะคะ เป็นสิ่งที่เด็กๆควรทำ เพราะว่าหากเราเนี่ยไม่จัดเก็บของให้เป็นที่เป็นทางหรือว่าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ของกระจัดกระจาย เวลาเราหาของนะคะ เราก็จะหาไม่เจอ หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน คือการเหยียบของที่กระจัดกระจายเกลื่อนกลาดได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เด็กๆลูกงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง และงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวต่างกันอย่างไร งานบ้านนะคะที่ทำเพื่อช่วยเหลือตนเองเนี่ยเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวันที่ดูแลช่วยเหลือตนเองได้ เช่น การเก็บของเล่นและอุปกรณ์การเรียนของนักเรียนเอง ส่วนงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยคืองานภายในบ้านที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาบริเวณบ้าน เครื่องใช้ให้สะอาด เช่น การกรอกน้ำใส่กระบอก การประกอบอาหาร ทีนี้เรามาดูสิ่งที่เหมือนกันค่ะ สิ่งที่เหมือนกันคืองานภายในบ้านที่ทำในบ้านเหมือนกันค่ะ คืองานสองอย่างนี้นะคะ เด็กๆ มันเกิดขึ้นภายในบ้านเราเหมือนกัน เพียงแต่ว่างานบ้านที่ทำเพื่อช่วยเหลือตนเองเนี่ย มันได้กับเราคนเดียว แต่ว่างานบ้านทำเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเนี่ย มันได้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนในครอบครัวด้วย ต่อไปนะครูหยกจะมาทบทวนอีกหนึ่งรอบ งานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองอย่างที่บอกไป งานภายในบ้านที่นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือได้ เช่น การเก็บของเล่น การเก็บอุปกรณ์การเรียน การเก็บผ้าเช็ดตัว การเก็บรองเท้า ประโยชน์ของการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะ เด็กๆ ข้อหนึ่งก็คือ สร้างนิสัย รู้จักพึ่งพาตนเองและมีระเบียบวินัย ข้อนี้เด็กๆต้องจำไว้และนำไปปฏิบัติตามนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อที่สำคัญมากๆ การที่เราสร้างนิสัยรู้จักพึ่งพาตนเองและมีระเบียบวินัย สามารถใช้ไปได้จนถึงเราโตแล้วก็ทำงานแล้วได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่สอง การเกิดความภาคภูมิใจที่ช่วยเหลือตนเอง สุดท้ายช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะคะ หรือว่าผู้ปกครองข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เวลาคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆลูก กลับจากบ้านมา กลับจากที่ทำงานมาบ้าน ท่านเหนื่อยแล้วใช่ไหม ท่านก็อยากทำไม เห็นบ้านเนี่ยสะอาดเรียบร้อย แล้วท่านก็ไม่อยากมาดุเราเวลาเราจัดหนังสือจัดกระเป๋าไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยลูก ต่อไป ข้อที่สอง งานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะ การดูแลรักษาบริเวณบ้านและเครื่องใช้ในบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นการอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน มาดูตัวอย่างกัน เช่น การกวาดบ้าน อันนี้เด็กๆน่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นงานที่ควรทำทุกวัน ต่อไปเป็นการถูบ้านนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นการเช็ดเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเช็ดถู พวกโต๊ะเก้าอี้ หรือว่าสิ่งของต่างๆที่อยู่ในบ้านค่ะ ภาพนี้จะเป็นภาพที่เด็กผู้ชายกำลังทิ้งขยะค่ะ ต่อไปเป็นการทำอาหารค่ะ เด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการทำอาหารได้ดังนี้คือ เวลาพวกท่านกำลังทำอาหารอยู่ เราสามารถช่วยล้างผัก หยิบจับเครื่องปรุงมาช่วยท่านนะคะ ในการส่งของเครื่องปรุงให้ท่านได้ หรือแม้แต่ถ้าสมมติว่าจะทำกระเพรา เราสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการเด็ดใบกะเพราแล้วนำไปล้างได้เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ คือการจัดโต๊ะอาหารหลังที่หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำอาหารเสร็จแล้วเราก็ช่วยพวกท่านนะคะ ในการนำอาหารจากในครัวมาวางไว้บนโต๊ะ จัดให้สวยงามและเรียบร้อยค่ะ อย่างสุดท้ายที่ยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ คือการล้างจาน เมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว เราก็จะล้างจาน แต่เวลาที่เด็กๆล้างจานแล้วเป็นจานกระเบื้องหรือจานแก้ว เด็กๆควรจะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าจานกระเบื้องหรือว่าจานแก้วเนี่ยอาจจะแตกแล้วก็บาดมือได้ค่ะมีอีกหนึ่งภาพ ภาพสุดท้ายแล้วทีนี้เป็นการซักเสื้อผ้า สิ่งที่เด็กๆทำได้ง่ายๆตอนนี้อาจจะเป็นการซักถุงเท้าค่ะลูก หลังจากที่กลับมาจากโรงเรียนเราก็อาจจะมาเอาถุงเท้าเนี่ยแช่ในน้ำยาแล้วก็ซักให้สะอาดเรียบร้อยแล้วก็ตากผึ่งลมไว้ให้แห้งนะคะ ประโยชน์ของการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวมีดังนี้หนึ่งคือสร้างนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมค่ะ ข้อที่สองบ้านสะอาดน่าอยู่จะไม่มีแมลงมาคอยรบกวนเรานะคะ ข้อที่สามแบ่งเบาภาระของสมาชิกในครอบครัว ข้อสุดท้าย สมาชิกทุกคนมีความรักใคร่สามัคคีกันค่ะ ทีนี้สรุปนะคะเด็กๆลูก เมื่อสมาชิกทุกคนสามารถช่วยกันทำงานบ้านด้วยความเต็มใจ โดยไม่เกี่ยงกันจะช่วยให้บ้านสะอาดเป็นระเบียบและน่าอยู่อาศัยค่ะ